ส่วนตัวคือชอบทานหมูกระทะกับแจ่วฮอนด้วยไหม ชอบ ชอบใช่ไหมก็เลยได้
น้ำจิ้มก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย วัดดีจ้า วันนี้เพชรกับตุ๊กตาจะพามากินหมูกระทะ ร้านเปิดใหม่ชื่อว่าร้าน
ร้านหมูกระทะโอปอหนองโบดอยู่ที่ถนนหนองโบดเลยนะจ๊ะ เปิดใหม่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าโต๊ะหรือว่าบรรยากาศของเขาเนี่ย ก็ดีไม่แพ้กันเลยสำหรับรสชาติรวมถึงน้ำจิ้มของหมูกระทะจะแซ่บโดนใจขนาดไหน เดี๋ยวตามเราสองคนย่างหมูฟินๆกันเลยจ้า
ไปจ้ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเพชรก็พาทุกคนมาอยู่กับเจ้าของร้านโอปอหมูกระทะแจ่วฮ้อนหนองโบดพี่เนยแล้วก็พี่โอปอสวัสดีค่ะทำไมถึงเป็นโอปอหมูกระทะเดี๋ยวถามก่อนเลย
เนื่องจากเมื่อ 20 ปีที่แล้วคุณแม่เคยเปิดร้านหมูกระทะที่ต่างจังหวัดครับแล้ว ทีนี้ผมเพิ่งเรียนจบมาครับ แล้วคุณแม่เลยอยากให้ดูแลธุรกิจตัวเองเขาก็เลยเปิดที่นี่ให้ให้ครับ ชื่อร้านก็มาจากชื่อของผมเองครับผม
ก็เลยได้เป็นเปิดเป็นร้านหมูกระทะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเปิดมากี่เดือนแล้ว
เปิดมาประมาณสองเดือนครับผลตอบรับถือว่าดีครับ
สอง
ดีเกินคาดเลยครับ
ดีเกินค่าดเพราะว่าคนไทยก็ชอบกินหมูกระทะเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้ว signature เนี่ยคือน้ำจิ้มหรือว่าอะไรเนี่ยเราคือน้ำซุปหรือว่ามีการคิดค้นสูตรเองด้วยไหม
อืม เริ่มจากคุณแม่เลยอะค่ะ จริง ๆ คุณแม่เคยไปขอสูตรจากร้านดัง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ร้านที่รู้จักอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสูตรเด็ดก็คือไม่มีใครแบ่งใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยเริ่มจากการปรุงเองลองเองชิมเองจนแบบชิมจนบางทีตัวเองปวดท้องไปเลยอย่างเงี้ยพี่
อ่า
แล้วก็ปรับจนได้สูตรนี้มา แล้วก็มาเริ่มทำร้านเนี้ยค่ะ ตอนแรกคุณแม่ก็จะเป็นคนลงมือให้ค่ะ ตอนเนี้ยคุณแม่เริ่มถ่ายทอดให้หนู มันก็จะมีการปรับไปอีกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะลงตัวโอเคกับที่นี่อะค่ะ ใช่
พิเศษเลย
ใช่
คือถ้ามาลูกค้าก็ต้องสั่งเป็นชุดจัมโบ้กับแจ่วฮ้อนด้วยแจ่วฮ้อนจะเป็นเนื้อเนาะ
ใช่ ใช่ แจ่วฮ้อนเป็นเนื้อค่ะ
ฝากร้านได้เลยนะคะ
เอ่อฝากร้านโอปอหมูกระทะหนองโบดด้วยนะคะเอ่อร้านเปิดตั้งแต่เวลา 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มค่ะ แล้วก็มีบริการส่งในเขตพื้นที่หนองโบดค่ะ แล้วก็ถ้านอกเขตอันเนี้ยเราขอเป็น 10 ชุดขึ้นไปแล้วก็ส่งฟรีค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยมีโปรโมชั่นเป็นโปรวันเกิดค่ะอ่าแค่ขอให้แสดงอ่าหลักฐานเป็นบัตรประชาชนแล้วก็เช็คอินที่ร้านค่ะ แล้วก็จะได้เป็นเซตวันเกิดเข้าทานฟรีเลยค่ะ
ฟรีเลยเป็น
ใช่
Happy Birthday ลูกค้าเนาะ
ใช่ ค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้น้ำซุปเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะพี่นายพี่เราขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะสวัสดีค่ะ
มาจ้าถึงเวลากินแล้วนะคะ หลังจากที่เรา โหยหาหมูกระทะ อย่าทำงานหนักจนลืมกินหมูกระทะนะจ๊ะ
อืม อืม ร่างกายต้องการหมูกระทะ วันนี้เราก็มาจัดเราจ้ะ
แม่
จัดเลยชุดใหญ่ไฟกับพริบไปเลยจ้ะ น้ำจิ้มก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย ขอเสริมด้วยพริกกระเทียมนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นคนแบบว่าชอบอะไรแซ่บๆนะคะ นี่มันก็จะได้ความเผ็ดความแซ่บไปอีกระดับหนึ่งแต่ว่าอันดื่มเขาก็ดีอยู่แล้วแหละประมาณนี้เลยค่ะ อืมฟินเวอร์
น้ำจิ้มเต็มไปด้วยพริกกระเทียม อืม
แซ่บเวอร์ จะบอกว่าสำหรับใครเด้อที่แบบว่าร่างกายต้องทานหมูกระทะน่ะ ต้องมาลองเลยร้านนี้แซ่บจริงน้ำจิ้มอร่อย
อร่อยจริง
น้ำจิ้มเด็ดเขามีแจ่วฮอนได้ไหม
ๆมีแต่ว่าแต่หุ่นนะครับ แล้วคุณต้องกินเนื้อนะจ๊ะ
อ้าวเจ้า
ไปกินเนื้อไหมล่ะ
มันไม่กินแจ่วแจ่วฮ้อนหมูไม่มีหรอ
เออ แล้วนั่นไม่ไม่มีเนาะ signature เขาน่ะก็คือเนื้อเท่านั้น
อ๋อที่เจเขาคือ
เป็นเนื้อน่องลายนะ
เอานี้
ใช่แล้วแต่เขาบอกขายดีมากเลยนะเสร็จอันเนี้ยน่ะ
แจ่วฮอนเดินลงลาย
เออ
เออ
กินก่อนเถอะว่าเองนะให้ไปดูบรรยากาศรอบๆเนาะว่าเป็นยังไงเบิ้ง
จ้า จ้า
มา
อืม พี่น้องเอ้ยตอนนี้เราขอตัวกินหมูกระทะปะปุก่อนนะคะ เดี๋ยวให้
ประ
ไปดูบรรยากาศภายในร้านเด้อว่าเขาเป็นยังไงเบิ้งมีทรงมีสุ่มมีบรรยากาศมีตรงมีโต๊ะอะไรนะคะ
ไปดูบรรยากาศ
ไปดูบรรยากาศภายนอกรอบๆร้านจ้ะไปจ้ะ
ค่ะวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะ กับร้านโอปอหมูกระทะแจ่วฮ้อนหนองโบสถ์ใครที่ผ่านเส้นหนองโบสถ์หรือว่าอยู่แถวละแวกนี้สามารถมาทานหมูกระทะหรือว่าแจ่วฮ้อนได้ร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มเลย
อืม
แล้วก็ฝากนะคะกับรายการเจริญสุขชวนชิม กับช่องเจริญสุข Channel ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้คลิปหน้าจะพาไปไหนก็ติดตามไปเลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะจ๊ะภาษานางรองวรรณคำขอเสนอคำว่า ไปดา เช่นประโยคที่ว่า
แกเอ้ย ฉันขอไปดาว่า
แปลว่า
ก็จะฉันขอไปด้วย ประมาณนี้นะคะสำหรับภาษานางรองวันนี้
วันนี้เพชรและตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
อืม
บ๊ายบาย